ครับวันนี้ ทีมงานของเราก็ได้มีตั้งปั๊ม submerse ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นปั๊ม ดี ซี brushless นะครับ โดยเราใช้แผง สามร้อยสามสิบ วัตต์จำนวน สาม แผง ที่อำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ก็เป็นโครงสร้างเราใช้เหล็กกันสนิมนะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์แล้วเสาเป็นเสาปูน น้ำก็ไหลเต็มท่อครับ ไหลแรงมากครับ ทางเจ้าของสวนก็จะทำการเกษตรนะครับ ครับ สวยงามครับ ใช้งานได้ดีครับ